สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนนท์ สิงห์นันท์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหก เลขที่ ยี่สิบสี่ ก็จะมานำเสนอบทวิเคราะห์วรรณคดีเรื่อง กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานและว่าด้วยงานนักขัตฤกษ์ค่ะ มาดูกันที่ประวัติความเป็นมาของเรื่องนะคะ บทเห่พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง มีสองเรื่องคือ บทชมเครื่องเสวยทั้งคาวและหวานกับบทว่าด้วยงานนักขัตฤกษ์ สันนิษฐานว่าทรงพระราชนิพนธ์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เพื่อชมสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ครั้งยังเป็นสมเด็จพระ สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าบุญรอดค่ะ ประวัติผู้แต่ง ผู้แต่ง ผู้แต่งคือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ทรงพระราชสมภพเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง และสวรรคตเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด สิริพระชนมายุ ห้าสิบแปด พรรษา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะ ประติมากรรม สถาปัตยกรรม ดนตรี นาฏศิลป์ และวรรณคดีค่ะ ทรงมีบทพระราชนิพนธ์มากมาย เช่น อิเหนา รามเกียรติ์ ไกรทอง คาวี บทเสภา เรื่องขุนช้างขุนแผน บางตอน ทำให้องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือที่เรียกกันว่ายูเนสโก ประกาศยกย่องพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ให้ทรงเป็นกวีดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ จุดมุ่งหมาย ใช้สำหรับเห่เรือเสด็จประพาสส่วนพระองค์ และเพื่อชมฝีพระหัตถ์ในการปรุงเครื่องเสวยของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ลักษณะการแต่ง แต่งเป็นโคลงสี่สุภาพและกาพย์ยานีสิบเอ็ดค่ะ เนื้อเรื่องย่อ จะขึ้นต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท และตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ด ไม่จำกัดจำนวนบท โดยโคลงสี่สุภาพและกาพย์ยานีสิบเอ็ด บทแรกจะสัมพันธ์กัน แบ่งออกเป็นห้าช่วง คือ บทเห่ชมเครื่องคาว บทเห่ชมผลไม้ บทเห่ชมเครื่องหวาน บทเห่ครวญเข้ากับงานนักขัตฤกษ์ และบทเห่เจ้าเซ็นค่ะ ตัวอย่างของบทชมเครื่องคาวนะคะ เช่น แกงมัสมั่น ยำใหญ่ หมูแนม ผลไม้ เช่น ผลชิดแช่อิ่ม ตาลเฉาะ พลับจีน บทเครื่องหวาน เช่น สังขยา ลำเจียก ช่อม่วง แล้วก็ในส่วนของบรรยายเหตุการณ์สำคัญบางเดือน เช่น เดือนหก จุดโคมเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชา เดือนสิบหุงข้าวทิพย์ เดือนสิบเอ็ดทอดผ้ากฐิน เดือนยี่โล้ชิงช้า ในส่วนของตอนสุดท้ายจะเป็นบทเห่เจ้าเซ็น กล่าวถึงพิธีศาสนาในวันขึ้นปีใหม่ของชาวอิสลาม ซึ่งนับถืออิหม่ามฮูเซน ทุกตอนจะแทรกถึงความเชื่อมโยงของหญิงที่รักค่ะ อ่า อันนี้นะคะจะเป็นบทแรกก็คือบทโคลงสี่สุภาพชมเครื่องคาว แกงไก่มัสมั่นเนื้อนพคุณพี่เอย หอมยี่หร่ารสฉุนเฉียบร้อน ชายใดบริโภคชุพุน พิศวาสหวังนาแลง อยากยอหัดค่อน อกให้หวนแสวง ค่ะ มาดูตัวอย่างบทกาพย์ยานีสิบเอ็ดชมเครื่องคาวนะคะ มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ยำใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัด หลายเหลือเหลือตรารสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่นล้ำย้ำยวนใจ มาดูอีกสักสองบทนะคะ ตับเหล็กลวกหล่อนต้ม น้ำส้มโรยพริกไทย โอชาจะหาไหนไม่มีเทียบเปรียบมือนาง หมูแนมแหลมเลิศรสพร้อมพริกสดใบทองหลาง พิษห่อเห็นรางชาง ห่างห่อหวนป่วนใจโหย อ่า อันนี้ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดเครื่องคาวทั้งหมดจากบทประพันธ์นะคะ ก็จะมีแกงมัสมั่น ยำใหญ่ ตับเหล็ก หมูแนม ก้อยกุ้ง แกงเทโพ ขนมจีนน้ำยา ข้าวหุง แกงคั่ว พล่าเนื้อ ล่าเตียง หรุ่ม รังนกนึ่ง แซ่งว่า และแกงไตปลาค่ะ ต่อมานะคะเป็นบทเห่ชมผลไม้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโคลงสี่สุภาพบทเริ่มแรก ผลชิดแช่อิ่มโอ้เอมใจ หอมชื่นกลืนหวานในอกชู้ รื่นรื่นรสรมใดลือดุจนี้แม่ หวานเลิศเหลือรู้รู้แต่เนื้อนงพาน ตัวอย่างกาพย์ยานีสิบเอ็ดเห่ชมผลไม้ ผลชิด ผลชิดแช่อิ่มอบ หอมตลบล้ำเหลือหวาน รสไหนไม่เปรียบปาน หวานเหลือแล้วแก้วกลอยใจ ตาลโตนด ตาลเฉาะหมอใจจริง รสเย็นยิ่งยิ่งเย็นใจ คิดความยามพิสมัย หมายเหมือนจริงยิ่งอยากเห็น อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ทั้งหมดจากบทประพันธ์นะคะ ก็จะมีผลชิด ตาลโตนด ผลจาก มะปราง มะม่วง ลิ้นจี่ พลับจีน น้อยหน่า ผลเกต ทับทิม ทุเรียน ลางสาด เงาะ สละ ค่ะ ต่อมาเป็นบทโคลงสี่สุภาพชมเครื่องหวาน โคลงนะคะ สังขยา หน้าไข่คุ้นเคยมี แกมกับข้าวเหนียวสีโศกย้อม เป็นในนำวาทีสมรแม่มาแม่ แถลงว่าโศกเสมอพร้อมเพียบแอ้อกออน ตัวอย่างบทชมเครื่องหวาน ช่อม่วงหอมมีรส หอมยีบปรากฏกลโกสุม คิดสีไสลคลุม หุ้มห่มม่วงดวงพุดตาล ฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวาน คิดความยาวเยาวมานเย็บชุนไช้ไหมทองจีนค่ะ ต่อมาจะเป็นเครื่องหวานทั้งหมดจากบทประพันธ์นะคะ มีสังขยา สลิ่ม ลำเจียก มัสกอด รุตตี ขนมจีบ ขนมเทียน ทองหยิบ ขนมผิง รังไร ทองหยอด ทองม้วน จ่ามงกุฎ บัวลอย ช่อม่วง และฝอยทองค่ะ อันนี้จะเป็นโคลงสี่สุภาพวันนักขัตฤกษ์นะคะ หวนเห็น หีบหมากเจ้า จัดเจียนมาแม่ ภูชี ภูจีบต่อยอดเนียนน่าเคี้ยว กลีกล่องกระวานเขียน มือญี่ปุ่นเฮย บุหรี่ใส่กล่องเงี้ยว สอบให้เหลือหาญ ต่อมาในส่วนของตัวอย่างบทวันนักขัตฤกษ์กาพย์ยานีสิบเอ็ด ยามฝนดลเดือนสิบ เริ่มข้าวทิพย์เจ้าจะหุง หาของต้องการปรุง มุ่งใจจิตประดิษฐ์ประดอย เดือนสิบเอ็ดเด็ดแดดิ้น ยามกฐินทุกวันคอย เห็นเรือไล่ถี่ซอย กลอยกลับเห็นเช่นแรกสม ต่อมาเป็นบทสุดท้ายค่ะ บทแห่เจ้าเซน เกริ่นก่อนว่าบทแห่เจ้าเซน พิธีแห่เจ้าเซน คือพิธีไว้อาลัยแก่ฮุซัยอิบ อิบอาลี หลานตาของนบีมุฮัมมัด ซึ่งถูกสังหารหมู่ที่เมืองกัน บาลาในวันอาชูรอ โคลงสี่สุภาพนะคะ ดลเดือนมหรำเจ้า เซ็นปีใหม่แม่ มะหง่นมะปราณทวี ทเวศให้ ห่อนเห็นมิ่งมารสีเสมอชีพมานา เลียมลูบอกไหลไหลคู่ค่อนทรวงเซ็น ในส่วนของกับยานีสิบเอ็ด ดลเดือนเรียกมหรำ ขึ้นสองค่ำแขกตั้งการ เจ้าเซ็นสิบวันวาน ประหารอกฟกฟูมใน มหรำเรียมคอยเคร่า ไม่เห็นเจ้าเศร้าเสียใจ ลูบอก โอ้อาลัย ลาลดล้ำกำสรวลเซ็น ค่ะ มาดูในส่วนของคุณค่าที่ได้รับจากเรื่องนะคะ คุณค่าด้านเนื้อหา หนึ่ง สะท้อนสภาพบ้านเมืองในอดีต สอง ให้ความรู้ด้านอาหารทั้งคาวและหวานในสมัยโบราณ สาม สะท้อนลักษณะอาหารไทยในสมัยโบราณว่าหาทานยาก สี่ ให้ความรู้งานนักขัตฤกษ์แต่ละเดือนในสมัยโบราณ ต่อมาคุณค่าด้านวรรณศิลป์ หนึ่ง มีการเล่นคำ เช่น ล่าเตียง คิดเตียงน้อง นอนเตียงทอง ทำเมืองบน ลดหลั่นฉันชอบกล ยนอยากนิด คิดแนบนอน สอง มีการเล่นเสียงสัมผัสในทั้งสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะ เช่น เห็นรุ่มรุมทรวงเศร้า รุมรุ่มเร้าคือไฟฟอน เจ็บไกลใจอาวรณ์ ร้อนรุมรุ่มกลุ้มกลางทรวง สาม มีการใช้ถ้อยคำเปรียบเทียบลึกซึ้งกินใจ ทำให้ผู้อ่านเกิดมโนภาพ เช่น รังนกนึ่งน่าซด โอชารสกว่าทั้งปวง นกพรากจากรังรวง เหมือนเรียมร้างห่างห้องหวนค่ะ ต่อมาคุณค่าสุดท้ายนะคะ คุณค่าด้านสังคม กาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานเป็นวรรณคดีที่สะท้อนวัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารการกิน ที่นิยมในสมัยรัชกาลที่สอง บางชนิดเป็นอาหารที่เรารู้จักในปัจจุบัน เช่น มัสมั่น หมูแนม เป็นต้น แต่อาหารบางชนิดหารับประทานได้ยากในปัจจุบัน เพราะมีกรรมวิธีการปรุงหลายขั้นตอน มีเคล็ดลับในการทำและทำให้อร่อยได้ยาก เช่น ราเตียงและหรุ่ม อาหารบางอย่างเป็นอาหารต่างชาติ ใช้เครื่องปรุงเฉพาะที่ทำให้มีรสชาติต่างไป เช่น ข้าวหุงปรุงเครื่องเทศค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ